ฮะ ไปไหน เว้าหยัง
โอ้ย มื้อนี้ย่างหมูแซ่บๆ ก่อนนะ หั่นหมู หั่นหมู
นั่น เป็นได เรียบร้อยบ่ อู้ย คือค้างอยู่หั่นเนาะ บัดนี้สิได้กินแลงบ่เนาะ โอ้ เอาพี่หนิง เฮ็ดหยังวะ พี่หนิง พี่หนิง
หึ
เฮ็ดหยัง
จะปิ้งหมูนี่แล้วนี่
ปิ้งหมู ว่าก็ได้หมูมา
ได้หมูมา ได้มาจากเฮือนเขย
ได้หมูมาจากบ้านเขย
บ้านเขยพุ้นละ
ไม่ยังให้ซอยบ่ล่ะ
สิกินนำ
เอาถามมาเนี่ยก็อยากกินตัวเนาะ
ว่าอยากกินก็เดี๋ยวแล้วไปหาไม้
ไม่หยัง
ไม้เฮ็ด ไม้ปิ้งอยู่แล้ว
ไม้ปิ้งบ่
ปิ้ง
บ่ได้ ได้ ข้อยไปหา ข้อยกินนำไปเด้อ
กิน กินหลายอยู่
บ่มีมาฝากเด้
เอ้า
บักสองซาวบ่มีเด้ ข้อยไปไล่งัวมาหั่นเนาะ จะได้เข้าบ้านอยู่
โอ้ย นึกว่าจะมีแนวแก้คาวนะ
ให้ข้อยไปหาไม้ปิ้งก่อนซะ
เออ มา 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 โอ้ย หานี่มา ไอ้งัวกินฟรีอีกแล้ว ยังติดไม้ติดมือก็บ่ติดมาจักเม็ด ตาย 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 จ้างมาเถาะ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาไปซั่นล่ะ ใส่กินนำกันข้างหน้า
มาแล้ว อ้ายมาแล้ว ย่านบ่ทัน
โอ้ย เอามาสองลำ
มันให้เจ้าเลือกเนาะ เอาลำใดล่ะ
ปิ้งเป็นโตพุ้นตัวซ้ำนี่เนาะ โอ้
ยังแซ่บเนาะ
โอ้ย สาว
เอา
ใหญ่เลยซั่น
เอามา มาเสย ไม้ปิ้งยักษ์เนาะ
เออ จังได๋เนาะบาดนี่
แบบใดล่ะ แบบโบราณ
แบบโบราณมาเลย
แบบโบราณเขาว่านะ ปิ้งใส่ไม้ไผ่เลยบ่
เฮ็ดหีบ
เฮ็ดหีบ จัดการให้เฮา
เออ
เป็นไง
คือ
สีเหลืองๆ บ่
เหลือง เป็นนัวดีแท้วะ
โอ้ย สุดๆ อยู่แล้วเจ้าแหละ <laughs> เจ้ามัก
เออ
บ่ต้องไปซื้อไก่หมูหันน่ะ นี่ สูตรเจ้าก็โอเคแล้ว เห็นบ่เนี่ย หั่นเหลืองๆ สิล่ะ หั่นบ้านๆ เฮานี่ หั่นไม้ไผ่ตัว
ไผ่
มันแซ่บนี่ อยู่ได้กินง่ายบ่ล่ะ
อย่างเงี้ยนี่
2 ทุ่ม
เออ 2 ทุ่ม โอ้
เป็นไง
ง่ายแล้ว ใกล้จะสุกแล้ว
ช่วงนี้เมียก็บ่อยู่พร้อม ไปอบรม
อบรมเมีย อบรมเมีย
ปรม อปปล อะไรก็ อปปล ปรม นั่นก็ อสม
เออ
โอ้ย นี่บ่อยู่บ้านหลายมื้อ
เออ
มันบ่ได้เงินใช้พร้อมบัดนี้ บ่ได้เห็นบ่ ข่อยเลาะไปเลาะมาอยู่แถวคอกงัวน่ะ บ่ได้เงิน มีเงินใช้ ไปไสบ่ได้ มีเงินให้จักพันสองพันแค่นี้ ไปเที่ยวคาราโอเกะเฮา เห็นบ่ ข่อยได้มาหากินกับเจ้านี่
เอ้า เป็นจั่งใด สุกยัง ฮะ สุกยังนี่น่ะ
โดนแน่เนาะ โอ้ เขาว่าสิสุกแล้ว เขาว่าหมักใส่พริกแกง
แดงมันต้อง
อยู่แท้วะ เบิ่ง
เป็นตาแซ่บแท้วะ
ปาด สุกเลยนี่ แบบฉ่ำๆ เนี่ย เจ้าจับ ข่อยจับจานให้ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ เอา
โอ้ย ฮ้อน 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 โอ้ย ฮ้อน
บ่ต้องเป่ามี
เอ้ย
เดี๋ยวข่อยลองก่อน ฮะ ไปไหน เป่าหยัง เดี๋ยว อ๋อ คักขนาดนี้
ครับ
หอมเนาะ
หอม หอม
หอมเครื่อง หอมพริกแกง แล้วก็ปาดอีก
โอ้ ได้การ ได้การ ขาดอย่างเดียว
เนาะ เจ้าบ่โทรบอกข่อยซะหน่อยไหม
มาเลย
โอ้ย โอ้ย หอม หอม คาเตาเลย เอ้า หวานๆ นะ เจ้าคือหมักแซ่บแต่ว่า ควันออกห่วยๆ เลย โอ้ย โอ้โห ฮ้อนเนาะ หอมเนาะ
หอม หอม
มันหอมพริกแกง โอ้ เข้าท่ากันเลย โอ้ย โอ้ย เอามาแต่บ้านเขยติ
เออ บ้านเขยพู้นแหล้ว เขาเผลอกันร้อยปั๊บเลยละ ร้อยเอา
หมูลักโตสัตว์
<laughs> เขาสิหาอยู่ดอก เอ้า เหลือสามขา สิว่าละหมู เอามาขาหนึ่งละ
กล้องวงจรปิดแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวไปเห็นไผยกแล้วเนาะ
โอ้ย ลักเขยหมูนะ หมูเขย ขาหมูเขย โอ้ ดู ให้พี่น้องมึงดูหน่อย
โอ้
โอ้ย นี่สุดยอดเลยว่ะ เอาเด้อ
เฮ็ดแบบนี้บ่ต้องเฮ็ดแจ่วก็ได้
เนาะ
เครื่องมันนั่น
เครื่องถึงเนาะ อันนี้ขาหมูอะ